哦，你你你叫啥？叫啥？ เลยก็มุดมึโมปากันดูหน่อยดิได้อยู่หนอกมีปด้วยดีได้เต็มถาบนนอดิบัวบออุลอ่ะอันเดียสินโดสตอกกันอูดูมันไปอูดูมันอะันเดียสฮินโดสตอกกันอินเฮือเลียนได้ด้วยอ่ะเด็กตัดไปเฮือมเด็กตัด เฮ้เกดีเกนปาลกันเดวัดเง้ยเดโอ้อาอาเซียนคงาลงดดนชาวเรือเบิรตาวาลพดนานดิกันดงอนงอนนนปากันเดวัดเอ้ปันนะงอนีปากีรูเบียสูดูดอสับไม่บกวนใกาเล heo ra nó un quá Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì <hesitation> takwa kia nduk ho kuel, dosi lopi dias, bias, hiat, atias, bias. อากิยัสวันมุสิอัสนาทมานิอัสฮลักมาอยู่มูลน้ำบอกวอเรเลยอยู่ดูมาน้ำ

saya wabilku tua habisku เปเปอร์อู้ดูมาดูสมุนกุ๊งโง่ดิอู้หอโอเวลเงินดูตาโดสมุกยาสนับมันวันมุสอาเอาดูอาเมียเอียลมอเอาโดซีบีดิมนกนักบิดูเต้ากัดจูรามบอลไม่นกเวลดิโดสมุกบักเงินดูตาหมาเดิม ไปอาเล็มาเทียวโอเวลโอมันเนเงาลาเกิอปตาอาสียมันงาอนโต้สมุเวลเด็กงินดูตาเป๊กงินงาลไปเรียกเงาเงินดูตาเงินเดตัวเงินดูตาเป๊กพ่ปันหนีรูปยสูดูมันต้่ Haman enduk ya lihat, nah Hamas tak jatuh, sebab nggak tahu apa oh ini pakai bawas.